มาถ่ายวิดีโอไปจากมืดบัดมาถ่ายบัดบ่ถ่ายบัดแจ้ง ฟ้ามุนฝนอยากตกอยากมัว สบายดีจ้า มืด
มันยืนอยู่ดอก
ฮะ
มันยืนอยู่
เออ
แต่ดีเลย
เออ ก็ดีเลยเว้ยมันเงินน่ะ พวกตู้เพิ่นกินข้าวแลง ฝนกับฟ้าก็ครึ้มครึ้ม ก็ฝนสิตก ที่มันไป มันไปซื้อดอกไม้วะ
อืม
มาแล้วซื้อแล้ว
ฮะ
ซื้อแล้ว
มันมาแล้ว
เออมันขายอยู่
ได้จักโล
เออ โลหนึ่งสี่สิบ แต่เจ้าเอิ้นห้าสิบแต่โตสี่สิบ
จักได้จักโล
เออแต่คนได้จะโลแต่ยังไง มันมาแล้วเขาถาม ว่าโลสี่โล โลห้าสิบ โลเดียว
อีเป็นอีเปิ้นซื้อโลห้าสิบอ่ะ
เออที่ตัวได้สี่สิบอีกต้นเลยว่ะ ไปซื้อผู้เดียว
แซ่บบ่แกงขี้เหล็ก
แย่
แซ่บ แซ่บบ่ขมหลาย ยังว่าลืมซื้อสองถุง
นั่นน่ะ
ฮ้านสาวนี่เด้สาวที่ว่ามึงว่า
อีนกเหรอวะ
บ
โอ้ย่ตุ้ยวะ
เออเลาก็อยากบ่นะสาวที่เลาเคยขาย หาเงิน
เอาเริ่มมาขายละ
เออเลิกของพ่อจ่อย มื้ออื่นเลาสิขายหมก กะปูที่บ่เห็นเลาซื้อกะปู
อันผู้เคยขายแต่กี้ผัวแล้วคนดำมันน่ะ
เออ เออ
เอา แต่พออีน มันสามคนขายเป็นพ่ออีนั้นอีหอมมาขายอยู่เบื้องนี้เนาะ
อืม
คนอยากตก
อืมฝนคืบ ครึ้มๆมืดๆคือฝนสิตก
เป็นน้ำดอกไม้ละ มานี่จะได้ยัง ปูดอกไม้อัน ปูดอกไม้ให้มัน
เด้ห้าโมงแล้วเด้มันบ่แม่นมาแล้วบ่ป่านนี้
ห้าโมงสิบปลายน่ะ ถึงได้ออกมาน่ะเพิ่นออกมาที่หนึ่ง เจ้าของออกมาที่หนึ่ง แต่มันเสามัน ออกก่อนนั่นเจ้าของก็บ่ได้ได้หน่อย
ค่ะ
อืม
อืม บัด
ต้องเช็คละเอียดลืมหั่นลืมนี่บ่
อืม มันมัน
เวลา มื้อนี้คือสิบ่ได้รดดอกไม้ดอกรดรดอันไม้ดอก
บัดอยู่
เพราะว่าฝนสิตกเบิ่ง
อยู่ อยู่แม่ของอะน่ะ ผัดสบายเดะฮอดห้าโมง สี่โมงครึ่งออกมาโลด
เพื่อสแกนมืออีกแล้วน่ะ
แต่ว่า แต่หุ เออ แต่กี้มันบ่ได้สแกน มันนั่นก็ แบบอันเราก็บ่ได้จด เพิ่นหักโบก โบก เพิ่นก็มีผู้จดเนาะ หัวหน้าแม่บ้านจดเอาเอง แต่กี้น่ะมันบ่มีสแกน แต่คราวรุ่นแต่กี้ เดี๋ยวนี้สแกนเบิด โรงหมอ โรงหยังก็สแกนเบิดเดี๋ยวนี้น่ะ แต่กี้มันเซ็นแล้วมันเซ็นให้กันได้ เดี๋ยวนี้มัน มันสแกนแล้วมันเฮ็ด
โรงจักรโรงงาน โรงงานตัดหมอกตัดนี้มันคือสแกนเบิด ฮอดโมงนะพากันสแกนมือนางน้อย อัน ญาติกันจน